他在这方面呢也
Oh my god.
Yo, what's up? Yo, what's up, bro?
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
เออ
สวัสดีครับเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนมาเนี่ยหล่อเชีย
ไปกินข้าวกับแม่ครับ
อืมไปข้าวกินข้าวแม่หล่อเชียเอ้ย
Yeah แล้วเฮียเฮียเฮียกินข้าวยังครับ
ดอยครับน้อง
他现在在跟他我那边就是
เฮียกินอะไรไปวันนี้
รู้ๆกันอยู่
说话，
หมูทอด
หมูทอด
กินหมูทอด
หมูทอดกระเทียมเหรอ
然后呢这边他我那边
<laughs>
聊什么呢？就是就是说啊，你今天吃什么那个？然后
เป็นไงบ้างน้องชายสบายดี
他说是我今天在吃那个
เฮียมากครับเฮียแล้วเฮียเฮียเป็นไงบ้างไปทำบุญมาผมเห็นอยู่
啊鸡肉。
เฮียสอนผมพัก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 บอกดอกบัวหน่อยดิ
รู้ว่าดอกแรกที่พี่พับอ่ะโอ้โหกว่าจะพับเสร็จอ่ะ แต่หลังๆเริ่มเริ่มคล่องแต่พี่พี่สอนได้อยู่พี่สอนได้อยู่
ได้ได้ได้
แค่สอนได้นะแต่สอนทำให้สวยอะทำไม่ไม่เป็นนะ
โอ้ยทำได้อยู่แล้ว
就是现在呢，他我呢想让叶端教他如何去把那个莲花折起来，就是弄得漂亮一点。然后他呃，然后当这边说可以啊，但是我不保证说会弄得漂亮哦。
เน็ตพี่เป็นไงบ้าง
เฮียตอนแรกนะผมพูดตรงๆนะว่าเน็ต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 พี่ดอนไม่ดีเลยครับ
เหรอแล้วตอนตอนนี้โอเคยัง
อืม
对。
มันนี้โอเคแล้วแต่ผมแบบผมสัญญากับโอนาไว้แล้วว่าผมจะพาเฮียไปเฮียไปแบบไปเพิ่มเน็ต
ไม่ไม่เอาแค่นี้โปรนี่โปรแค่นี้แพงแล้วพอแล้ว
โอ้ยเฮีย เราแบบทำงานมาไง
ครับ เอ้ยโอ้ยอันนี้คอมเมนต์นี้พูดจริงครับไทโอหล่อโพด
ฮะ
เขาจะเขาจะเขาจะคำว่าโพดไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนหลอกอีกไม่เอาแล้ว
ไม่ไอ้ยอันนี้อันนี้ซีเรียสอันนี้อันนี้อันนี้ซีเรียสโพดมันมาจากฝั่งอีสาน
แบบข้าวโพด
โพดมันแบบมากๆอ่ะ
อ๋อ
เออแบบอุ้ยหล่อโพดเอ้ยอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วทำไมข้าวโพดต้องเป็นข้าวโพดแปลว่าข้าวที่มากๆใช่ปะ
เออก็เม็ดมันเยอะดีก็เลยเป็นข้าวโพดอย่างเงี้ย หลายเม็ดเลย
อืมใช่ปะอัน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  that right อันนั้นถูกใช่ไหม
ไม่รู้
เอาไม่ถูก
ข้าวโพดข้าวโพดก็คือข้าวโพดอ่ะ
现在刚刚在给他对话，就是说关于那个，就是刚刚在教清除
คือ corn นะบอ
Carnival
给台我这边
คือ corn bro
คือ corn คือ corn
关于那个什么 cowport port，他们在指的是那个玉米的。
เอ๊ะ translate อ๋อ yeah yeah อันนี้อันนี้อันนี้ไปกินข้าวที่ไหนมา
ผมไปกินข้าวแถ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 ว ไม่รู้อ่ะเฮียผมไม่รู้ไปกินข้าวที่ไหนเหมือนกันอ่ะ แบบแต่มันแบบมันเป็นแบบข้าวแบบข้าวข้าวอาหารไทย
อืม อืม
แล้วแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้เฮียอยู่ไหนเนี่ย
现在他我这边讲说自己在
ตอนนี้พี่อยู่ที่บริษัท
吃饭，
บริษัท
然后这边说
บริษัทอะไรเฮีย
ใช่
你在哪里呢？
Handsome
โอ้บริษัทของเฮียเหรอ
ไม่ใช่ของเฮีย
เพราะเฮีย很帅ไง
เดี๋ยวเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับบริษัทเนี่ย brother
ก็ handsome ไง handsome
เออถือว่าไวถือว่าไว เฮ้ยเมื่อกี้จะพูดกับไทโอลืมไปเลย
不是，他刚才问说你是在哪里那个，然后他们就是说啊，我 是在公司啊，
เฮ้ มีคนบอกว่า Battle Chinese เรามาเรามาเรามาแข่งภาษาจีนกันไหม
然后呢，我在公司，然后呢，谁的公司？然后天龙就说我在公司这边呢，然后你的
นี่
มีอีกแล้วเราเล่นประมาณสิบรอบเลยเฮียอันนี้เฮียแรกอยู่ใช่ไหมครับโอ้เฮียหล่อมากเลยผมสัญญาครับว่าผมจะไปจะไปบอกให้จะไปบอกให้เฮียเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะไปเติมเน็ตที่เฮียแต่เฮียค้างได้หล่อมากจริงเฮียค้างได้ปุกปิกมากอย่างนี้ดีกว่าปุกปิกทั้งคู่โอ้เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าโอ้ต้องเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ย